ยืนแน่นกันมากนะครับคือติดกันเลยอะ แล้วท่าประจำนุกคือท่าอะไรรู้ไหม ท่าอะไรรู้ไหม เนี่ยท่าอะไรรู้ไหม แล้วนุกจะบอกว่าผู้หญิงกับผู้หญิงยืนซ้อนกันไม่ว่านะฮะแต่ผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ได้นะพี่ ถ้าเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ขึ้นมาเนี่ยมันลอยลายเข้ามานุกไม่รับผิดชอบนะพี่
เอ้า
คือลอยลายเนี่ยให้มันเป็นแค่นุกกับปายก็พอแล้ว
เออ ไม่รวยลายหรอก
ใช่ไหมคะ
ชีวิตเอ้าไปจังได
ทำไมน่ารักจังเลยวันนี้
อย่าอยู่ซื่อๆรู้เอ้า ไป
แตกสาวเด้อสมมตินี่
ไผล่ะ
<laughs>
ว่าไผเนาะ
น่ะไม่ต้องเล่นด้วยบ้านนะครับเรา
<laughs>
โอ้